สวัสดีครับ นี่ครับมีเต้นอยู่นั่นนี่นะ เต้นยังใหม่ๆนู่นมีถุงข้าวสารด้วยอันนี้ผม นี่ครับก่อนจะเอถึงทางขึ้นเขา UFO อันนี้คือข้างหน้านี้ไม่ไกลนะครับ ขึ้นขึ้นตรงนี้เนินตรงนี้ก็ถึงและลาน UFO แล้วก็จะเราจะมาเจอไอ้อันนี้ก่อนเหมือนบ้านพัก เขาจะทำไอ้บ้านพักอะไรสักอย่างนี่แหละครับนี่ ไปเดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันครับ นี่ครับ เมื่อก่อนเมื่อกี้เอ้ยมีลุงมีชาวบ้านเขามาเลี้ยงวัวตรงนี้นะครับ เลี้ยงวัว ตรงนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นพระมาอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะมีเครื่องครัวครบเลย นี่ครับ อันนี้จะเป็นเป็นโฟมนะครับ เวลาเราเดินนี่ยุบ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 เลยนะครับนี่แต่ว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่เอเลี้ยงวัว พี่เขาขี่รถวนเลยนะครับ นี่นี่ขนาดเราเดินนี่ยังยุบยุบยุบอันนี้มีมีเตียงมีจีวรครับมีเก้าอี้นั่งตรงนี้ นี่ครับแล้วก็มีนี่มีขวดน้ำที่ยังไม่ได้เปิดด้วยนะครับ นี่เครื่องครัว มีพระด้วย อันนี้เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าพระที่เป็นข่าวนะนะครับ มามาพักอยู่นี่นี่ครับ อันนี้ผมคุยกับชาวบ้านเขาเลยนะ ชาวบ้านเขาบอกว่าขึ้นขึ้นได้ ขึ้นมาดูได้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นมาดูข้างบนกันครับ อันนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไป แต่ดูก็ค่อนข้างที่จะเวลาเราเดินนะครับ ยุบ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 ผมก็กลัวเหมือนกันนะ นี่นี่มีซากงูด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน อันนี้มีแต่โฟมทั้งนั้นนะครับ โฟม แต่ว่าโครงมันเป็นโครงเหล็ก เดี๋ยวขึ้นไปดู ค่อยๆขึ้น พี่เขาบอกว่าขึ้นได้ พี่เขาเคยขึ้นห้าหกคนนู่น เขาบอกแข็งแรง เดี๋ยวมาดูข้างบนกันครับอ๋อนี่ครับ นี่เออนี่วิวรอบๆนะครับนี่ไม่ใช่เดินเดินอยู่วบลงข้างล่างนี่ไม่ได้นะครับ จะเห็นวิวสวยเลย ตรงนั้นก็จะเป็นเขื่อน เป็นฝายเขื่อน เขื่อนลำตะคองครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นทาง ทางเราขึ้นเออทางเราขึ้นฝั่งนี้อยู่ ลาน UFO แต่ ตรงนั้นจะน่าจะลงไปทางเขื่อนหรือว่าไม่แน่ใจนะ นี่ครับเขาสร้างนะ ข้างล่างก็ยังมีอีกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าหลังเลยนะครับนะตรงนี้นะ ไป อันนี้จะเป็นโฟมทั้งนั้นเลยครับ ส่วนด้านล่างข้างล่างก็ นี่ครับ ไปลง เราเดินขึ้นมาเราก็เหยียบตามอันนี้แหละครับ อันนี้ค่อนข้างมืดหน่อยนะผมไม่มีไฟ เหยียบตามโครงเหล็ก ตรงนี้ค่อนข้างดังก็แก๊กก็แก๊ก อันนี้คือชาวบ้านบอกว่า พระรูปนี้ เพิ่นไม่อยู่เลยนะครับผมถึงขึ้นมาได้นะ อันนี้ไม่ต้องดราม่ากันนะครับ นี่ครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ อีกหลังนู้นครับเดี๋ยวเดินดู ไป อันนี้จะอยู่ อยู่สูงหน่อย เดี๋ยวมาดูเอ้ หลังนี้ครับ อันนี้ก็จะมีต้น สะเดาครับกำลังออกดอกเลยเนี่ยกินกับลาบกับก้อย อันนี้น่าจะเป็นสะเดา สะเดาขาวใช่ไหมผมก็เรียกไม่รู้ถูกหรือเปล่า มีแต่เป็นโฟมเลยนะครับนะโฟมหนาๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในครับ นี่ข้างในก็จะ โล่งๆเลยนี่ครับเห็นไหม ส่วนข้างบนนะ อันนี้มีมีอันที่ปิดนะครับน้ำน้ำไม่สามารถลงมาได้นะ นี่จะเป็นโฟม นี่เป็นกล่องโฟมครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ใส่กระจกแหละครับตรงนี้ผมว่านะ แต่นี่พอดีมัน ไม่เสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวห้องน้ำนี่อันนี้ห้องครัวตรงนี้มืดมืด นี่ครับห้องครัวตรงนี้ก็ ห้องน้ำแต่ กำลังทำนะ นี่ ไปไปดูมุมนะ ตรงนี้พังเลยครับ อันนี้ลมลมมันแรง ลมแรงแล้วก็พัง มีแต่โฟมเลยนะ นี่ก็มีต้นสะเดาอีกสองต้นนู้น นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับนี่เดี๋ยว นี่มี เหมือนกันครับมีห้องน้ำ นี่ครับ ไอ้ตรงนี้หลังนี้อาจจะเล็กกว่าหลังนั้นนิดนึงครับ แล้วก็มีประตูทางเข้า นี่ครับเดี๋ยวมาดู มาดูอีกหลังนี่หลังนี่อยู่ใน นี่เลยนะครับอยู่ในป่าเลยนะ นี่ครับ แล้วก็มีน้ำด้วยนี่ครับเห็นว่าน้ำยังเต็มอยู่เลย น้ำยังใสๆอยู่เลยนี่ครับ เห็นไหม น้ำยังใช้ได้เลยนะ นี่แล้วก็มี มีประตูอันนี้ประตูมาปิดไว้ไม่ ไม่เข้าไปนะครับเพราะว่า ไม่มีเจ้าของอยู่เจ้าของไม่อยู่ นี่ น่าจะเป็นพระรูปที่ พี่เขาพูดตรงนั้นแหละมาพักอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ครับ อันนี้พระที่เป็น ที่เป็นข่าวครับ ห้องน้ำมันอันนี้ค่อนข้างที่จะโล่งค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับมีกระจกด้วยเห็นป่ะ นู่นเป็นประตูกระจก นี่มีเตียงมีเต็นท์ มีเก้าอี้นู่นครับเออใช่ นี่ของทุกอย่าง ยังครบหมดเลยครับ ไปเราไม่เข้านะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง เออด้านนี้น่าจะเป็นทางเขานี่ครับนี่ แต่เราไม่กล้าเข้าไปนะครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกลับเลยครับ เดี๋ยวกลับ ก่อนจะ ก่อนจะขึ้นไปฝา UFO ลาน UFO ก็ เราจะมาเจอนี่ก่อนครับ อันนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะไม่เคยมาด้วยครับ ไม่เคยมาเลยก็ถาม ขึ้นตรงมาเลยก็ถามชาวบ้านเขา ก็ขึ้นมาตามทางนี่เรื่อยๆมาถูก มาถูกเสยครับ วันนี้ก็แดดค่อนข้างที่จะ จ้าเลยนะครับแดดทั้งวันเลย ไม่มีเมฆเลยดูท้องฟ้านู่น แต่ว่าอากาศบ่ค่อยร้อนนะครับมันลม อากาศหนาว หลังนี้เลยเด่นสง่าเลยครับ เดี๋ยวเรานี่แหละเรามาด้วยมอไซค์นี่ ไปได้แต่อาจจะลำบากนิดหน่อย ไป